ไปเบิงเรื่องของงานมหกรรมใหญ่ที่จังหวัดมหาสารคามกันแน่ค่ะ กับการจัดงานมหกรรมกลองยาวอีสานเทื่อที่ 2 และการแสดงแสงสีเสียง งานนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคามประจำปี 2569 ค่ะ ที่วัดพุทธวนารามนะคะ หรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมกลองยาวอีสาน วัดป่าวังน้ำเย็นเทื่อที่ 2 และการแสดงแสงสีเสียงงานนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคาม ประจำปี 2569 ค่ะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 47 ปี พระราชวชิระปัญญาภรณ์นะคะ หรือว่าหลวงพ่อสุริยัน ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงและประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ
ด้วยความตระหนักถึงคุณค่าครับและก็ความสำคัญของกลองยาวพระราชวชิระปัญญาภรณ์วิหรือที่รู้จักกันในนามของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงและกาประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นจึงได้เมตตากำหนดจัดงานมหกรรมกลองยาวอีสานขึ้นเป็นปีที่ 2โดยจังหวัดมหาสารคามครับมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเทศบาลเมืองมหาสารคามสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามและสมาคมกลองยาวมหาสารคามเป็นผู้ดำเนินการการจัดงานโดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยนะครับวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 พิธีเปิดงานมหกรรมกลองยาวอีสานเทื่อที่ 2 การประกวดกลองยาวประยุกต์รอบคัดเลือกจำนวน 11 คณะรวมไปถึงการคัดเลือกนะครับกลองยาวโบราณดีเด่นและพิธีมอบรางวัลกลองยาวโบราณดีเด่นจำนวน 3 รางวัลครับ
ส่วนวันต่อมาค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ มีกิจกรรมการประกวดเสงกองยาวโบราณจำนวน 50 คณะ พร้อมพิธีมอบรางวัลการประกวดเสงกองยาวโบราณ 3 รางวัล ส่วนวันสุดท้ายค่ะวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ มีกิจกรรมการประลองนะคะ มีการประลองกลองยาวประยุกต์รอบชิงชนะเลิศนะคะ รอบรองชนะเลิศขออภัยค่ะจำนวน5คณะนำกันรวมถึงพิธีมอบรางวัลการประกวดกลองยาวประยุกต์และพิธีการเปิดการแสดงแสงสีเสียงงานนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาสงครามอีกนำค่ะ